กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับผม บัตเตอร์ทีวีนะครับผม วันนี้ผมจะมา ให้ทุกคนดูคลิป แรกของ YouTube คุณรู้ไหมว่า ทุกคนอยากรู้ไหมว่าใน YouTube เนี่ย คลิปอะไรคือคลิปแรกของ YouTube ผมไปดูช่องรูทบัตมาครับผมเห็นเขาว่าคลิปนี้เลยผมก็ไม่รู้ คลิปอันนี้เลยครับผมก็จะเป็นคลิปคนในทีมงานของ YouTube ไปที่สวนสัตว์นะครับผม คลิปแรกเลย 18 ปีที่แล้ว คนดู 270 คน 70 ล้านคนเนี่ย ล้านครั้งนะครับผม 18 ปีที่แล้วครับผม ผมบอกอะไรบางอย่างครับผม คลิปนี้เขาถ่ายตั้งแต่ ปี 2000 2005 แล้วครับผม ก็แล้วทำไมคนดูเยอะ เมื่อถ่ายตั้งแต่ปี 2005 เนอะ2005 YouTube ไม่ค่อยมีนะครับผม ไม่ค่อยมียูทูบเบอร์มาถ่ายครับผม แล้วก็เลยจะมาดูคลิปนี้กันนะครับผม 1 2 3
Alright, so here we are in front of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really
ขอโทษทีผมลืมเปิดเสียงครับผม ให้มันดัง แล้วก็ลืมอุดไมค์ด้วย จะได้ดังขึ้นว่าเสียงมันเบาอยู่ช่วงนี้ ปิดนี้ก่อนโอเค เราจะไปดูกัน
Alright, so here we are in front of the elephants. And cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all there is to say.
ก็จะประมาณ นี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถ้าคุณกดไปที่ช่องของเขานะ มันก็จะเป็น รูปช้างนะ แล้วก็หน้าปกหน้าเขานะ แล้วก็มีผู้ติดตามอยู่3 ล้านคนนะผมนี่แค่หนึ่งวิดีโอ ชุมชนไม่มีช่องไม่มีไม่ช่องมีเหรอ โอ้ช่องมี นี่ครับผม แค่คลิปเดียว แต่ว่าทำยอดวิวมหาศาลยิ่งกว่ามิสเตอร์บีสอีก โอเค ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่องนี้อะไรนะ ก็ประมาณนี้ ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye นะครับผม bye